ปิดแขนด้วยเฮ้ย
ข้างอีกข้างอีก
สวยแล้วสวยแล้ว
อุ้ยมันก็ทำเนี่ยเนี่ย
เออ
เอาเลยหนึ่งสองอ้าว
เดี๋ยวเอาปิด
อะไรครับ
อะไรเนี่ยพี่นี่
สองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบ
เอาไหม
เอาไหมเอา
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสี่สองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
ไม่พร้อมกัน แม่สาม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
แม่สี่
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหก
สี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
ห้า
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
แม่หก
หก
หกหนึ่งหกหกสองสี่สองหกสามสี่แปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้า
สามสิบ
หกหกสามสิบหก
หกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปด
หก
เก้าห้าสิบสี่
หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก
หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
แม่เจ็ด
เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ด
สองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบ
ทำไมจะไม่เจ็ดใหม่ดิ
หกสี่สิบสอง
เอาไม่เจ็ดไหมไม่เจ็ดไหม
อันนี้ไม่ติด
แต่ไม่เจ็ดไหม
เอาเริ่มใหม่สิ
พร้อมกันเอาไม่เจ็ดไหม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสิบเจ็ดสาม
ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
แม่แปด
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่
สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแป ดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสอง
แปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
อ่าแม่เก้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ดเก้าสี่สาม
สิบหกเก้าห้าสี่สิบห้า
เก้าหก
ห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสอง
เก้าเก้า
แปดสิบเอ็ด
เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
อ่าแม่สิบ
สิบหนึ่งสิบ
สิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบ
สิบสี่สี่สิบสิบห้าเป็นห้าสิบสิบหกเป็นหกสิบ
สิบเจ็ดเจ็ดสิบ
สิบแปดเป็นแปดสิบ
สิบเก้าเป็นเก้าสิบ
สิบ
สิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืมสิบเอ็ด
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ด
สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง
อ่าแม่สุดท้าย
สิบสองหนึ่ง
สิบสองสิบสอง
สองเป็นยี่สิบสี่
สิบสองสาม
เป็นสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองแปดเป็นแปดสิบสี่สิบสอง
เอาใหม่
แปด
หายเจ็ดเอาสิบสองใหม่ใช่ไหมเริ่มขัดแล้วเอาสิบสองเริ่มใหม่สิบสองไม่สิบสองใหม่นะ ห้ามพลาดทีนี้
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสอง
สองเป็นยี่สิบสี่
สิบสองสามสามสิบหก
สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่สิบสองแปดเป็นเก้า
เอาใหม่ข้อใหม่เอาใหม่อ่ะข้ามข้าม
เอาต้องก็พร้อมเลย
เอาพร้อมกันเอาเอาสิบสองใหม่อ่า
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามเป็นสามสิบหก
สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองแปดเป็น
เอ้ยเอาใหม่สิบเจ็ดหายเอาใหม่เอาเริ่มใหม่เนี่ยติดติดตัวเดียวเนี่ยเอา สิบสองใหม่
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามเป็นสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองแปด
เป็นแปด
เอา เจ็ดหายไปเลยอืมเอาไงดีวะเนี่ย
เจ็ดเป็นแปดสิบสี่
เอาดีๆเออเอาใหม่เอาเริ่มใหม่เจ็ดอย่าให้เจ็ดหายเอาทีนี้เอาดีๆเอาสิบสองหนึ่งไหมนี่ทำไมต้องเจ็ดหาย
สองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามสิบสามสิบหก
สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าหก
เอาใหม่
สิบ
เอาใหม่เออโอเคเอาใหม่เอาดีๆไม่สุดท้ายนี่จะผ่านไม่ผ่านตรงนี้
เอาอะไรเนี่ย
เอาดีเอาตั้งใจดีอ่ะเอาเริ่มใหม่ดีอ่าให้ให้พร้อม
สิบสองหนึ่ง
ๆอ่า
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสอง
สิบสอง
สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เอ๊ะทำไมเสียงหายเนี่ยอืม
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ด
ห้าสิบหก
อืม
แปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสอง
แปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสอง
เป็นเก้าสิบหก
แม่เก้า
ได้แล้วได้แล้ว
เก้าหนึ่ง
เก้าเก้าสองสี่แปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหก
ห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบ
เอาเสียงหาย แม่เก้าเอาตั้งตั้งใจดี
หายอีก
เอาถ้าพร้อมแล้วให้ใหม่แม่เก้าแม่เก้าเอาแม่เก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าเก้าสองสี่แปด
เอาใหม่เอาเอาดีๆใจเย็นเย็นเย็น
ที่ไหนลูก
เอาดีตั้งใจตั้งใจดีแม่เก้าใหม่
แปดหนึ่งแปด
เอาเก้า
เก้า
เออเอาดีๆตั้งใจดี
เก้าเก้าสองสี่แปดเก้าสาม
ยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปด
สะดุดเอาใหม่เลย
เออเอาใหม่เลยเอาสะดุดไหม
ปะนั่น
เอาแม่เก้า
แปด
เอาแม่เก้าใหม่
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสี่แปดเก้า สามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ด
หกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
แม่สิบ
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยสามสิบสอง
ฮะเอาเอาตรงเอาเท่าไหร่เท่าไหร่แม่สิบแม่สิบเอาดีตกลงเอาเท่าไหร่งั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาชัดๆเอาตกลงให้มันมันสุดเออเอาแม่สิบใหม่แม่สิบใหม่ไม่เอาละไม่ชัวร์
มันมี
เอาไงเอาไงเอาเอาเพิ่มท่องใหม่ท่องใหม่เลยท่องใหม่เลยเอาแม่สิบใหม่เอาตั้งใจใจเย็นตั้งใจดีอ่ะอย่ามัวเอาเอาเอาแม่สิบใหม่
ลุงบอลให้แบบคือฟัง
เอาแม่สิบแม่สิบพร้อมแล้วเริ่มเลย
เอาเลย
เอาเลยเอาสิ
มันน่าจะท่องผิด
เอาเอาตั้งใจดีทีนี้
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่
อะไรอ่ะวันนั้น
เอาไงเอาไงตกลงสิบสิบ
อีกแล้ว
เอายังไงเอาท่องใหม่ไม่ได้มันไม่ไม่ผ่านเอาตุดผ่านตั้งใจดีๆให้โอกาสเรานะเนี่ยเอาเอาเอาแม่สิบดีๆจะได้กินไหมเนี่ยเอาเอาเริ่มใหม่
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอา
ได้เปล่า
เอาคุย
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่ สิบห้าห้าสิบสิบ
หกหกสิบ
สิบเจ็ดเจ็ด
สิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบ
สิบ
สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ
สิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
สิบเอ็ดสิบสองอ่ะอ่ะแม่สิบเอ็ดเอาแม่สิบเอ็ดเอางง
แม่สิบได้แล้ว
อ่ะแม่สิบเอ็ดเริ่มงง
วันนั้นเราไม่ท่อง
อ่ะแม่สิบเอ็ดแม่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ด
สี่สี่สิบสี่
สิบเอ็ด
ห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดแปดแปดสิบแปดเจ็ดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง
เอาแม่สิบสอง
แม่สุดท้ายแม่นี่ติดบ่อยมาก
อ่ะ
แต่ตอนนี้หนูขอฝึกขอฝึกก่อน
เพื่อก่อน
หนูหนูจะจำไอ้ตรงไอ้ตรงหลักไอ้ตรง
อ่าโอเคให้ฝึก
หนูหนูจะจำหนูจะท่องก่อนเจ็ด
สิบเอ็ดสอง
ยี่สิบสอง
สิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง
อ่ะแม่สิบสอง
เย้
สิบสองก่อนอย่าเพิ่งเย่เอาสิบสอง
สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามเป็นสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่
อ้าวเอาใหม่สิบสองใหม่
หน้ามัน
ครับ
นานอ่ะ
เอาดีๆใจดีๆใจเย็นเอาเริ่มจะตั้งใจดี
ก็ยังไม่ได้ทันท่องเลย
ๆอ่าแม่สิบสองใหม่ดี
ก็ท่องท่องท่องไปเรื่อย
ๆอ่าใจเย็นเอาเริ่มใหม่ดีๆแม่สิบสองนะ
กลางไอ้นี่อยู่เลยก็กลางพูดเมื่อกี้
อ่าสิบสองอ่า
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปด
สิบสองห้าหก
งาน
สิบเอ้า
เอาดีเอาดี
นั่นป้าไม่ท่องอ่ะ
ๆเออ
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวแม่
เอาเร็ว
เธอก่อนไง
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่
สิ
สองสามเป็นสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ยังไม่คล่องเลยเอาใหม่เอาไม่นี่ไม่สิบสองใหม่ยังไม่คล่องให้คล่องนิดนึงอ่ะสิบสอง
ให้คล่องเพิ่มนิดหน่อย
แค่สิบสองไม่เดียวอ่ะอ่ะอีกรอบนึง
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายอ่ะห้ามผิด
ถ้าถูกก็จบเลย
เออเอาท่องดีๆสิบสอง
ฝนก็จะมา
มึงรอมึง
อ่าท่องก่อน
ได้โบนัสก่อนแล้วมึงค่อยออกเถอะ
เอาเร็วๆดิ
อ่ะ
สองหนึ่งเป็นสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่
สิบสองสามเป็นสามสิบหกสิบสองสี่
สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหก
เอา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 
สองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบ
ใช่เหรอ
ทำให้มันสองรอบแล้ว
อะไร
เอาดีๆเอาดีๆ
ก็ถูกแล้วสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สองสามเป็นสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ทำงานเหนื่อยก็เหนื่อย เอามาฟัง